สำหรับการจัดซื้อวัคซีนเพิ่มเติมก็เป็นไปตามแผนการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านสองแสนโดส โดยมั่นใจว่าปีนี้จะสามารถฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบของประชากรกลุ่มเป้าหมายภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบรับการสนับสนุนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า จากประเทศไอซ์แลนด์และประเทศเยอรมนี โดยให้นายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้มีอำนาจลงนามในร่าง Donation Agreement Deliver Dose ระหว่างไอซ์แลนด์กับไทย พร้อมลงนามในร่าง Tripartite Agreement ระหว่างฮังการีไทยและบริษัท AstraZeneca และร่าง Bilateral Agreement ระหว่างเยอรมนีกับไทยด้วย ไอซ์แลนด์มีความประสงค์ที่จะให้การสนับสนุนวัคซีนโควิด สิบเก้า กับไทยนะคะ โดยจะมีการบริจาควัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งแสน โดส ในขณะที่เยอรมนีจะให้การสนับสนุนวัคซีน AstraZeneca สามแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย โดสค่ะ คาดการณ์กันว่าวัคซีนจากทั้งสองประเทศจะสามารถส่งมอบได้ภายในช่วงเดือนตุลาคมนี้เพื่อให้กระจายการฉีดวัคซีนได้อย่างทั่วถึงต่อไป การจัดหาวัคซีนให้เพียงพอกับประชากรในประเทศนี่ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน เมื่อความหวังในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ไม่สามารถใช้กับโควิด สิบเก้า ได้ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ได้ทำการโพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก อธิบายไว้ดังนี้ ภูมิคุ้มกันหมู่จะหมายถึงเมื่อประชากรส่วนใหญ่มีภูมิต้านทานต่อโรคติดเชื้อ จะช่วยลดการระบาด และปกป้องผู้ที่ยังไม่มีภูมิต้านทานไม่ให้เกิดการติดเชื้อได้ เช่นโรคหัด ถ้าประชากรส่วนใหญ่มีภูมิต้านทาน ไม่ว่าจะเป็นจากการฉีดวัคซีนหรือการติดเชื้อเป็นหัดแล้ว ประชากรส่วนน้อยได้รับประโยชน์ถูกปกป้องไปด้วย ไม่ให้เกิดการระบาดของโรคนั่นเองแต่ภูมิคุ้มกันหมู่นี้ไม่สามารถใช้ได้กับบางโรคค่ะ บางโรคที่เป็นเฉพาะบุคคล เช่นบาดทะยัก ต่อให้เราฉีดวัคซีนบาดทะยักมากแค่ไหน คนที่ไม่ได้ฉีดถ้าเกิดไปโดนตะปูตำ คนอื่นที่ฉีดวัคซีนแล้วจำนวนมากก็ไม่สามารถที่จะมาปกป้องเราได้ความหวังให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่สำหรับโรคโควิด สิบเก้า ในระยะเริ่มแรกที่มีวัคซีน คาดการณ์กันอยู่นะคะว่าถ้าเกิดประชากรส่วนใหญ่มีภูมิต้านทานจากการติดเชื้อ หรือได้รับวัคซีนมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ก็จะหยุดการระบาดของโรคได้ แต่ว่าในความเป็นจริงภูมิคุ้มกันหมู่ไม่สามารถใช้ได้กับโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ